สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jason in US เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ตอนนี้อยู่ไทย Jason in Thailand นั่นเองทุกคนนะฮะตอนนี้ก็คืออยู่ที่ไทยเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะไปไหนดีก็นั่นแหละนะฮะก็คือว่าจะนั่งรถบัสไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็เมื่อถึงป้ายหนึ่งแล้วก็คงจะลงจากเขาเรียกนะ ไปตรงนั้นอะ <laughs> นะครับ ก็คือมาไทยคราวนี้ก็คือไม่มีแผนเที่ยวเลยก็คือเที่ยวแบบ random สุดๆนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละนะฮะแต่การเที่ยวแบบนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เราแบบสนุกตื่นเต้นมากนะฮะว่าแบบเฮ้ยเราจะได้ไปที่ไหนนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอเค anyway ก็รอติดตามชมคลิปนี้ของเจสันได้เลยนะครับว่าวันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนทุกคนรอติดตามชมกันได้เลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามหลวงนั่นเองนะฮะพอดีรถบัสสายเมื่อกี้อะนะฮะสายที่3เนี่ยของคันเมื่อกี้นะฮะเขามาลงที่สถานีเป็นสถานีสุดท้ายนั่นเองทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วส่วนตัวก็เลยคิดว่าน่าจะมาเที่ยวแถวสนามหลวงนี่แหละนะฮะใกล้ๆตรงนี้นะฮะก็จะมีพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินั่นเองนี่ข้างหลังของเจสันเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเดินไปอีกนิดหน่อยก็จะถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มีชื่อเสียงนั่นเองของประเทศไทยเราเนาะทุกคนนี่เห็นเด่นสง่ามากนะฮะแล้วก็ถ้าเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นส่วนที่เป็นพระราชวังนั่นเองทุกคน ส่วนตัวเจสันคิดว่าจะไปเที่ยวที่พระราชวังนะฮะทุกคนเพราะว่าจะบอกว่าพระราชวังที่เนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งในพระราชวังที่นักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวกันเป็นจำนวนมากเลยนะฮะเพราะว่าแบบมันมีความสวยงามนะฮะการสร้างแบบตัวอาคารความประณีตอะไรเงี้ยคือมันสวยงามมากทุกคนนะฮะอ่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแถวตรงนี้ธรรมศาสตร์ใช่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วนะฮะข้างหลังตรงนี้มาดูกันซิว่า แถวสนามหลวงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างทุกคนนะฮะเราติดตามชมในคลิปนี้ก็ได้เลยนะครับ โอ้โห ทุกคนคือเดินเข้ามาไม่ทันไรนะฮะนักท่องเที่ยวคือเยอะมากดูจากด้านหลังของเจสันได้เลยเห็นไหมโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศจีนทุกคนคือแบบโอ้โหเยอะมากนะฮะเพื่อที่มาชมแบบความสวยงามของพระบรมมหาราชวังนะฮะโอเค แล้วก็บริเวณรอบๆสนามหลวงทุกคน ส่วนตัวเจสันนะเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเพื่อมาชมแบบความสวยงามของสนามหลวงนี่แหละนะฮะแล้วก็วันนี้คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่จะได้มาชมแบบพระบรมมหาราชวังอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะมันสวยงามจริงๆทุกคนแบบ แล้วข้างหลังอ่ะถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นวัดพระแก้วถูกไหมถ้าจำไม่ผิดข้างหลังแบบพระราชวังเนี่ยก็ประมาณเนี้ยทุกคนนะฮะอ่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะก็จะพาไปชมในคลิปนี้เลยนะฮะทุกคนก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่พระบรมมหาราชวังนั่นเอง ก่อนหน้านั้นนะฮะจะขอเล่าเกี่ยวกับเรื่องพระบรมมหาราชวังนิดนึง โดยที่นี่นะฮะเป็นพระราชวังที่ประทับของพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งตั้งอยู่ในแขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนครกรุงเทพมหานครนั่นเองแม้ปัจจุบันนะฮะจะไม่เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์แล้ว แต่พระบรมมหาราชวังนะฮะก็ยังคงถูกใช้ในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ จนถึงปัจจุบันในทุกๆปี และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยนั่นเอง โดยมีผู้เข้าเยี่ยมชมในปีพ.ศ. 2519 สูงถึงเกือบ 9 ล้านคนเลยทีเดียวครับทุกคนซึ่งนี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าพระบรมมหาราชวังหรือ Grand Palace ของประเทศไทยเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงมากๆในระดับโลกเลย และเป็นที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมที่นี่ในทุกๆปีนั่นเองครับอ่ะต้องมารอดูกันแล้วครับว่าบรรยากาศภายในพระบรมมหาราชวังของประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างทุกคนรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ
ทุกคนเข้ามาข้างในปุ๊บคือบรรยากาศสวยงามมาก ดูเจดีย์ข้างหลังนี้ทุกคนแบบเป็นทองคำแบบสวยงามมาก และข้างหลังก็คือเป็นตัววัดนะฮะทุกคนเป็นตัวปราสาทแล้วก็คือแบบมันสวยงามจริงๆอ่ะทุกคนแบบมานี่คือครั้งที่2แล้วแต่ก็คือยังประทับใจไม่หายอ่ะดูสิความประณีตของตัวอาคารอะไรต่างๆคือแบบมันดีมากทุกคน เนี่ยยังตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวว่าจะไปชมบรรยากาศเพิ่มเติมว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนก็รอติดตามชมกันได้นะครับโอเคตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่เรียกว่าพระศรีรัตนเจดีย์ทุกคนคือโอ้โห สวยงามมากๆดูดิ เนี่ยประทับใจสุดๆเลยนะฮะทุกคน โอ้ย โอเคครับทุกคนตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของบรรยากาศของ พระเจดีย์ทองนั่นเองทุกคนข้างหลังดูบรรยากาศคือความสวยงามความอลังคือแบบมันดีมากนะฮะนี่ทุกคนคือมันต้องมาสักครั้งจริงๆอ่ะทุกคนนะฮะเนี่ยและดูข้างหลังนะทุกคนแบบนักท่องเที่ยวคือถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากนะฮะนี่แบบมันเยอะมากจริงๆมันดึงดูดนักท่องเที่ยวจริงๆที่นี่คือแบบความสวยงามของสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเรานะฮะอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในวิดีโอนี้ต่อไปนะฮะว่าบรรยากาศภายในของพระบรมมหาราชวังแล้วก็ตรงบริเวณวัดตรงนี้เป็นยังไงต่อไปบ้างทุกคน และนี่ก็คือบรรยากาศภายในของพระบรมมหาราชวังครับทุกคนคือมันดีมากๆนี่ความอลังการเนาะ นี่แหละเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศไทยของเราเลยนั่นเองนะฮะ ความสวยงามความประณีตของตัวปราสาทนะฮะมันดีมากๆและนี่ก็คือพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครประเทศไทยนั่นเองครับ เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือจุดนะฮะไฮไลท์สำคัญของในเขตพระบรมมหาราชวังนั่นเองนะฮะข้างหลังตรงนี้นี่อย่างที่เห็นเลยนะฮะนี่ก็คือตัวอาคารหลักนะฮะทุกคนดูสิความสวยงามเอ่ยนะฮะสถาปัตยกรรมเอ่ยของตัวพระราชวังเองนะฮะคือเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะฮะนี่ นะฮะสำหรับใครหลายๆคนนะฮะที่ยังไม่เคยมานะฮะนี่ได้คนได้เห็นบรรยากาศในคลิปนี้เลยนะฮะคือมันดีมากๆและนี่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปตรงนี้กันเยอะมากทุกคนเพราะมันเป็นแบบแลนด์มาร์คหลักของแบบการมาที่นี่จริงๆอ่ะทุกคน
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของที่พระบรมมหาราชวังหรือ Grand Palace ในวันนี้นั่นเองครับทุกคน ส่วนตัวรู้สึกเสียดายมากๆนะฮะที่ไม่สามารถเข้าไปชมในเขตวังพระราชทานชั้นในได้ เพราะว่าเขายังไม่เปิดให้เข้าชมนั่นเองครับทุกคน แต่ว่าอย่างน้อยนะที่เราได้เห็นเนี่ยก็คือมันดีมากๆแล้วทุกคน ความสวยงามความประณีตของตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยคือมันดีมาก คือได้โชว์ความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยให้ทั่วโลกได้เห็นเลยจริง ๆ ทุกคนนี่คือประทับใจมันยังติดอยู่ในตาเลยทุกคนความสวยงามนี้คือที่สุดจริง ๆ ทุกคน หลังจากนี้นะฮะส่วนตัวเจสันก็จะเดินเล่นแถวแถวรอบสนามหลวงอีกนิดหน่อย แล้วก็จะเดินทางกลับเลยครับทุกคนนี่วันนี้เป็นทริปที่ดีแล้วก็สนุกมากๆเลยทุกคนถึงแม้ว่าจะไม่ได้ plan มาทุกคน แต่ก็เป็นแบบการท่องเที่ยวที่สนุกมากๆอีกวันหนึ่งเลยครับ
เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือคลิปทั้งหมดนะฮะของการมาชมแบบพระบรมมหาราชวังนั่นเองนะฮะนี่ดูสิคือแบบมันคือความยิ่งใหญ่อลังการของประเทศไทยเราเลยทุกคน และตรงนี้ก็มีพวกร้านค้า gift shop นะอย่างเช่นกางเกงช้างนั่นเองที่แบบชาวต่างชาติชอบใส่เนาะอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีมากนะฮะสงสัยจะต้องซื้อสักตัวแล้วนะฮะเออ นะโอเคทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นั่นเองนะฮะก็ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปคราวหน้าก็สวัสดีนะครับบ๊ายบาย